วันนี้ผมจะมาพากย์ช่อง Alan baker นะครับ แล้วก็ เออผมขอเปิดเสียงใน Google นะครับ
Please dub it in Thai.
อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมไปพากย์เลยนะครับ ผม อันนี้ผมขอช่อง Alan baker นะครับ ก็คือ Peace Alan baker นั่นแหละ อ่า อืม แล้วก็ ผมยังไม่รู้ว่าจะเอาคลิปไหนดี ผมก็เลยว่านะ จะเอาไอ้คลิปสามมิติอันนั้นอะ เดี๋ยวไหน นี่ไง เอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย โฆษณาอะไรเนี่ย อ่า โอเค เดี๋ยวผมต้องหยุดกันนะ ก็ภาคไทยนะ อืม วันนี้เราจะมาทำคลิปกันนะ โอเค โอเค อ่ะ ได้แล้วเพื่อน อืม ได้แล้ว โอเค งั้นเราบอลไป วันนี้เราจะมาเล่นบอลกัน อืม เยี่ยม เข้ากันแล้ว โกหรือว่า เออ อันนี้มันไม่ใช่บอลนะ แล้วมันคืออะไรอ่ะ เออ จำไม่ได้ เออ เดี๋ยวเลย อืม เล่นบอลวิธีไหนดีนะ อ้อ เอ้ย อย่า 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 อย่าตีโดนหัวนะ เอาเล่น อ้าว เมาส์มันอ่ะ เออ เออ เมาส์ทำลูกบอลให้เข้าด้วย โอเค แล้วก็ โอ้ เยี่ยมเลย อืม เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดู ปึ้ง อืม อ่า ฮะ อ่า ไป เยี่ยม เออกล้องตก เออ โอเค ไม่เป็นไร ระบายสีลูกบอลเสร็จแล้ว ฮ่าฮ่า อ๋อ โอเค มาตีลูกบอลกัน ตีลูกบอลหรือเตะลูกบอลนะ สรุปมันเป็นกีฬาอะไรกันแน่เนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เออ เยี่ยมเลย ถ่ายคลิปสำเร็จแล้ว โอเค เราจะถ่ายคลิปอีกคลิปดีไหมอ่ะ เออ ไม่รู้อ่ะ แต่ฉันจะเอาไปลงแล้ว อืม อย่างแรกเรามาตัดต่อ อ่า โอเค ตัดต่อ ตัดต่อเลย เออ อืม ไอ้ตัดต่อเก่งใช้ได้นะ อ่า ฉันไม่ได้ใช้ได้นะ มันเก่งเลยนะ เออ อ่า เยี่ยมเลย เยี่ยม เพื่อน มาดูกัน เออ เอ้ยอย่าบังจะไปสิ อะอะไรอ่ะ อ๋อ ขยายจออ๋อจะได้ดู ได้ทั้งหมดแบบนั่ง เออแล้วเราจะลงคลิปยังไงอ่ะ อ่ะอย่างนี้อ่ะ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 ไม่ อ่ะใส่คลิปวิดีโอใส่ ลงคลิปใส่อะไรก็ไม่รู้ใส่ไปเรื่อยๆละแล้วก็ลงคลิป อ่า อ่าทุกคน เยี่ยมเลย อ่า บุ้ม เยี่ยมเลยทุกคน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมากเลยเออ แล้ว ซี จี นี้มันใช้ได้เลยนะเพื่อนอืมใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นอ่ามาดูในจอใหญ่ที่สุดกันเยี่ยมอ้อเยี่ยม ฉากนี้เด็ดมากเลยเออ เอาผ้าแดงไป เออ นี้การ์ดยูโน่ โอเคเรามาแต่งตัวกันอันนี้เป็น คลิป คลิปเอ่อแนว ซูเปอร์ฮีโร่นะทุกคน แล้วก็ประมาณนี้ อ่าแล้วก็เดี๋ยว โอเคแล้ว อ่าทำฉากร้อยฉากเลยแล้วกัน อ่าเรามาตัดต่อกัน เอออ่า อ่าตัดต่อเอออ่าเยี่ยม ตัดต่อแต่ว่ามันยังไม่เนียนอ่ะ อ่าเออ เออเยี่ยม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 เลยเยี่ยม อ่า อ่าทุกคนเราทำสำเร็จ ซี จี นั้นไม่ต้องใช้แล้วมั้ง โอเคโอเคใส่ เออใส่วารี่อะไร อะไรก็ไม่รู้ ใส่ ซี จี นั้นด้วยเออ เออปรับไปเรื่อยๆ ปูมตูม ฮะ เอ้ย ไปไปไป เยี่ยม เยี่ยมทุกคนเราทำใกล้สำเร็จแล้วมั้ง โอเคโอเคไป เออ แล้วก็ลง อืมกี่วิ กี่วินาทีนะ ห้าชั่วโมงโอ้ย เออทำไม น่า ทำไมมันนานจัง เยี่ยม เออเออเออเอา ทำไมมันช็อตช็อตแบบนี้ล่ะ เออทุกคนมาดูกัน โอ้โคตรใช้ไม่ได้เลยเพื่อนอ่าไม่อ่ะ เออโยนทิ้งถังขยะไปเลยอุตส่าห์รอตั้งนาน เออ อืมแล้วมันผิดพลาดตรงไหนนะ color โอ้ โอ้ยโยนทิ้งไปโยนทิ้งไป เออ ไป
ใหม่ แบรนด์วีต้าแอสตาแซนทินคอลลาเจน
อะไรวะเนี่ยโอ้ยอย่าอย่า
ผิวเด็ก จบสัญญาณ
อย่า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 โอเคปิดวะ อ๋อเย่เราได้แล้วเพื่อนปูม เฮ้ย ไม่ไม่ไม่หนีหนีหนี อ่ะอ่ะปูมปูมเยี่ยมเลยโอ้ว้าว เออเออเออ เยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลยเออช่องเรามีสอง subscribe แล้วเพื่อนนะ ฮะ หึ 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 อะไรอ่ะ เออไม่มีเหตุผล ไม่มีเหตุผลใช่ไหม อ่ะ เมื่อกี้พ่อผิด ไม่น่ามีอะไรมั่ง เออสวัสดี เออมันก็สวัสดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เฮ้ยมันต่อสู้ได้ด้วยอ่ะ เอ้ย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  มามามา เอา มาเลยเออเออตุ้ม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  เอ้ยอย่าอย่าเข้ามานะโอเค ถ้าเข้ามาก็ตี เออเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว มันมีอะไรอ่ะ เฮ้ยมันกินอะไรอ่ะ แย่งมาฮะ ไม่งั้นมันจะ กลายเป็น สิ่งที่ สิ่งที่ใครก็ควบคุมไม่ได้ เราต้องรีบเอามาก่อน ก่อนที่มันจะกินหมด เฮ้ยไม่นะมันกิน มันกิน เอ่อ การตัดต่อแยกร่างเข้าไป เออเยี่ยมเลยเจ้าเขียวแต่ว่ามันไม่ได้อ่ะเออ เราพร้อมแล้วอุปกรณ์อ่ะ อืม เอ้ย เออเออเอ้ย อืม เออเออ เอ้ยเจ้าแดงทำอะไรอยู่อ๋อ โอเค อืม เอ้ย อืม อ๋อ อืม เอ้ย เออ สีส้มรีบวิ่งเด้อ เอ้ย สี สีฟ้าเออนายยิงได้ใช่ไหม งั้นนายยิงตรงที่ธงสีแดงอยู่ได้ไหมล่ะ เยี่ยมเลย อืมขอบคุณมากนะสีฟ้า เออเอ้ย อย่าอย่าอย่าไอ้ไอ้เขียว ที่มันหน้าเป็นวิดีโออย่านะ อืม เออเอออ่ะ เอ้ยเอ้ยแน่จริงก็มาดิเอ้ย อะไรอ่ะเออปูมเลย เฮ้ยเอามันหายไปไหนแล้ว เออเขียวเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย นั่นไงตัวจริงของมัน เออเออมันกินอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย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 ไปหยุดมันเร็ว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  เฮ้ยมันได้พลังพระเจ้ามาครอบครองแล้วไม่ เออ เอ้ย เออมันน่าจะพูดไม่ได้นะงั้นเราลอง เออ ยิงกระโดดมันดูไหม เออสี สีเขียวอันนั้นมันไม่เกี่ยวกับมันเลย อือเอ้ย ถังขยะตกมาพอดีเลย เออเออ ปูมเอ้า โดนเอฟเฟกต์ slow-mo แล้วนั่นน่ะ อือปูมเลย เออเออตบเลยเออเออต่อย ปูมปูมปูมเออ แล้วก็กระโดดไปสีเขียวไปจัดการมันให้ได้ทิ้งลงถังขยะซะ อือ เยี่ยม เออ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  เฮ้ยสีเขียวเป็นอะไรบ้างไหมอ่ะ ไม่มีอ่ะ เออเย่เราทำมันได้แล้วเย่เย่เย่ เออแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ เรา มาทำคลิปอีกดีไหมไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกอ่ะเจ้าเขียว อะอะไรอ่ะ Hey did it คือ อ่ะ ทักมาว่า ดู โอเคแล้วก็เสียงจะเหมือนเด็กนิดนึงนะเพราะว่าเสียงผม มันไม่เหมือนเสียงจริงอ่ะ ต้องขอโทษจริงๆนะ โอเค แล้วผมก็จะไปตัดต่อแล้วนะครับผม <laughs> ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นมาตัดต่อแล้วกันนะครับผม <laughs> ใจได้เลยอ่ะโอเคแล้วก็ แค่นี้แหละปิดคลิปแล้วนะครับ